ก็ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง หมูป่า Official นะครับ วันนี้ก็มาให้ อาอาหารเย็นนะครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ อาหารเย็นก็ผสมนะครับ เศษข้าวที่เหลือนะครับ แล้วก็พวกผักแล้วก็ลำแก่ลำอ่อนนะครับ อันนี้ อันนี้แม่พันธุ์นะครับให้เขามาผสมพันธุ์นะครับ นี่จะให้กินข้าวพร้อมกันเลย มีหงมีหอยด้วย กินหมดแล้วครับเศษข้าวอาหารที่เราเหลือ ก็เอามาใส่ให้เขา หรือจะเป็นพวกอ่า น้ำก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยครับเอามาจาก มาจากร้านขายก๋วยเตี๋ยว น้ำเศษก๋วยเตี๋ยวที่มันเหลือครับ เนี่ยครับของชอบหมูหมูป่าเลยครับ มาผสมกับ ลำแก่ลำบอลให้เขากินนะครับ เป็น พ่อพันธุ์แท้ครับพ่อพันธุ์เลือดร้อย พ่อพันธุ์นี้เขาจะกินไม่เปลืองนะครับ เขาจะกินแค่เวลาเดียวแค่นั้น ตอนค่ำ ส่วนที่เหลือก็หาพวก เด็ดพวกผัก ผัก อ่า หญ้าเนเปียครับ ผักบุ้งก็ได้ กินหมดแล้วครับ ผัก ผักบุ้ง หญ้าเนเปีย หญ้าหวาน หรือว่าจะเป็น อ่า ยอดกฐิน ยอดกฐินนี้ตัวผู้กินได้ครับ แต่ว่าอย่าไปให้ อ่า ตัวเมียที่ตั้งท้องเขากินนะครับ ยอดกฐิน เพราะว่ามันจะ ยอดกฐินจะเป็นพิษนะครับ ไม่รู้มัน ชื่ออะไรนะ ที่มันเป็นพิษนะ อันนั้นต้องเอาไปแช่น้ำนะครับ ถึงจะให้พวกตัวเมียกินได้ มีประโยชน์เยอะก็จริง แต่ว่ามันมีพิษอยู่นะครับ ยอดกฐิน แต่ว่าตัวผู้นี่กินได้ พ่อพันธุ์กินได้ แต่ว่าตัวเมียที่ตั้งท้องนี่อย่าไปเอาให้กินนะครับ เดี๋ยวเขาแท้งลูก หญ้าหวาน หญ้าเนเปียนี่ หมูนี่กินหมดนะครับ เลี้ยงง่าย แล้วก็ไม่เปลืองหัวอาหาร นี่ตัวเมียนะครับนี่ ขนข้างหลังสวย อันนี้ตัวผู้ก็มีขนเหมือนกัน ตัวผู้จะมีเขี้ยว เขี้ยวยังใหญ่ นี่ พ่อพันธุ์อีกตัว เกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็ มีวัวครับ วัวประมาณหกตัว ใครสนใจวัวก็ติดต่อได้นะครับ เลี้ยงหมดแล้วครับ อยู่บ้าน วัยรุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด กลับมาทำเกษตร เกษตรผสมผสาน กลับบ้านก็ไม่มีอะไรทำก็เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวนี่แหละครับ กระจอกกระแจก พอมีรายได้ ดีกว่าอยู่เฉยๆ กลับมาบ้านแล้วไม่มีอะไรทำ ดีกว่า อยู่เมืองกรุงเนาะ <laughs> ดีกว่าเป็นลูกน้องเขา เป็นนายตัวเองดีกว่า ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ <laughs> บางคนเขาก็ชอบทำงานประจำเนาะ ผมก็ ผ่าน งานประจำมาเป็นสิบสิบปี ก็ เก็บเงินสักก้อนหนึ่งเนาะกลับมาบ้าน ตัดสินใจลาออกเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ